กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นจัดการแข่งขัน กีฬาตำรวจสัมพันธ์นะครับเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนนำเพิ่นว่านะครับเป็นแบบอย่างที่ดีเลยทีเดียวณสนามฟุตบอลคลับ สามเก้านะครับแฟตตำรวจภูธร จังหวัดนครพนมนะครับนายสยามสิริมงคลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเพิ่นเป็นประธานนะครับเปิด กิจกรรมการแข่งขันกีฬาตำรวจสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว สืบเนื่องเป็นประเพณีมาทุกปีเพิ่นว่านะครับโดยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอัยการนะครับผบ.จากนรข.นะครับ และก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะราชการเจ้าหน้าที่ตำรวจนักกีฬาและก็ประชาชนนะครับมารอชมการแข่งขันฟุตบอลและก็มาร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้กันอย่างคับคั่งเลยนะครับ พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นกล่าวว่าการจัดการแข่งขันกีฬาตำรวจสัมพันธ์มี วัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและก็บุคลากรของหน่วยงานให้แข็งแรงเพิ่นว่านะครับสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเสริมสร้างสัมพันธ์อันดีงามในหน่วยงานนะครับให้มีความสัมพันธ์กันนะครับให้ตำรวจ ผู้มีน้ำใจนะครับเป็นนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะข้าราชการบุคลากรเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนและก็เยาวชนในพื้นที่นะครับ โดยในปีนี้นะครับดำเนินการจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนตัวเพื่อนว่านะครับมีกีฬาประเภทฟุตบอลแปดคนนะเป็นทีมเล็กๆนะครับ แข่งกัน ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันจากหน่วยงานในสังกัดทั้งสิ้น จำนวนสิบแปดทีมนะครับจากสิบแปดสถานีตำรวจภูธรนะครับเขามาแข่งกันในวันนี้เป็นว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับได้มีขบวนพาเหรดจำนวนยี่สิบสองหน่วยงานพร้อมขบวนพาเหรดแฟนซีนะครับการแสดงเต้นบาสโลปนะครับของบุคลากรแม่บ้านตำรวจการแสดงชนเผ่าการแสดงยุทธวิธีตำรวจและการเข้าสู่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลคู่ วี ไอ พี อ่าซึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และก็พ่อค้าประชาชนกับทีมตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับตามด้วยการแข่งขันคู่เปิดสนามเพื่อชิงชนะเลิศนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวคราวมา
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้